อริยสัจสี่ที่พระเจ้าตรัสรู้คืออะไร ความขัดแย้งไง ทุกข์ก็คือความบีบคั้น ความขัดแย้งความไม่พอใจความไม่สบายใจความคับแค้นใจ เรียกว่าทุกข์ นะ สมุทัยคือเหตุ ของทุกข์ นะเหตุของทุกข์มีอะไรบ้าง ก็คือการเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้อะไรที่เกิดขึ้นมาเนี่ยต้องบีบคั้นด้วยความแก่ ด้วยชราด้วยความเจ็บไข้ด้วยความตายนี่ต้องถือต้องถูกบีบคั้นนี่คือเรื่องของกายคือการเกิดบนโลกนี้ นะ แล้วก็มีความทุกข์ที่ซุกซ่อนอยู่ที่ละเอียดกว่า นั่นก็คือทุกข์ของใจ นะมันมีทุกข์สองทุกข์ไงทุกข์กายกับทุกข์ใจ ส่วนทุกข์ใจนี้เกิดขึ้นจากตัณหา เกิดขึ้นกับความตั้งความปรารถนาว่าเราอยากจะได้อย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้ นะ อ่าเราเรียกว่ากามตัณหาเห็นไหม อ่าภาวะตัณหาแสวงหาภพแบบนั้นคือเห็นเขาใส่รองเท้าแบบนั้นคือเห็นเขานุ่งผ้าแบบนั้นคือเห็นเขามีความสุขอย่างนั้น ภาวะตัณหาก็เกิดขึ้นคืออยากเป็นอย่างนั้นน่ะ นี่ว่าภาวะตัณหาคือภาวะที่ตนปรารถนา วิภวะตัณหาคือ ภพที่ไม่ปรารถนาคือเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตายตัวเองไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายตัวเองไม่อยากพลัดพราก ก็คือไม่รู้ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ยอมรับตามความจริงก็คือไม่รู้ ก็เลยสงสัยก็เลยกังวลก็เลยหวาดกลัวก็เลยไม่แน่ใจก็เลยมืดก็เลยสับสนในชีวิต เรียกว่า ความทุกข์ของใจถูกปกคลุมด้วยกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวะตัณหานี่เอง นะนี่คือต้นเหตุของทุกข์ นะ ทุกข์กายเราจำยอมนั่นแหละแต่ทุกข์ใจมันแก้ต้องแก้ ที่ตัณหาด้วยการดับตัณหาด้วยการสละตัณหาด้วยการคลายตัณหา ถ้าเรียกว่านิโรธ ด้วยการลอยด้วยการสละ สละคืนสละออกคลายความกำหนัดคลายความยึดมั่นถือมั่น นะ ไม่ยินดียินร้ายลอยความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เรียกว่านิโรธคือความพ้นออกไปคือความดับ นะด้วยความรู้แจ้งเห็นจริง นะ ด้วยการปฏิบัติตามทางแห่งมรรคาปฏิปทา ความดับจะดับได้ก็คือต้องเห็นตรงตามความจริงด้วยการดำเนินตามมรรค มรรคามีอะไรบ้างล่ะ มีสัมมาทิฏฐิก็คือ ใจที่ปราศจากอคตินั่นเอง ใจที่สามารถรองรับเหตุผลที่ตรงต่อความจริงได้ใจที่สามารถเปิดใจในการศึกษาในเหตุผลที่ตรงต่อความจริงได้ไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลา เรียกว่าสัมมา ทิฏฐิคือความเห็นชอบปราศจากอคตินั่นเอง นะ สัมมาสังกัปปะ เรียกว่าดำริชอบดำริคืออะไร มีความคิดว่าอยากจะออกจากทุกข์มีจุดหมายที่เราอยากจะดำเนินออกจากวัฏฏะที่น่าสงสารนี้ ถ้าเราปฏิบัติธรรมโดยที่ไม่มีจุดหมายที่จะออกจากทุกข์ คือมีหลายคนที่ปฏิบัติอยากจะได้ตาทิพย์หูทิพย์อยากจะเห็นหวยเห็นเบอร์ อยากจะให้คนมาเคารพบูชาอยากเป็น ที่ยกย่องสรรเสริญ มันไม่พ้นทุกข์ แต่ถ้าเราอยากจะพ้นทุกข์มันจะเห็นทางที่จะพ้นทุกข์คือเราต้องลอยความพอใจลอยความไม่พอใจ นะคลายเหยื่อในโลกออก ฮะเหยื่อในโลกมีอะไรบ้างอ่ะ มีทรัพย์มียศมีนินทาสรรเสริญนะมีกามคุณนะ ฮะ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนทรัพย์ยศสรรเสริญนินทาสิ่งนี้ต้องคลายเหยื่อของโลกออกให้ได้ เนี่ยเรียกว่าสัมมาสังกัปปะคือมีจุดหมายที่จะออกจากทุกข์ นะมันก็จะคลายเหยื่อคือความพอใจในโลกออก เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ นะสัมมาวาจาเจรจาชอบ ไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อไม่ดูหมิ่นไม่ยกตนข่มท่านไม่โอ้อวดไม่อยากเอาชนะพูดด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริงหวังเกื้อกูลประโยชน์ซึ่งกันและกัน เรียกว่าสัมมาวาจาเจรจาชอบจะเป็นอย่างนั้น ไม่กระทบกระเทียบพูดด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริง สัมมากัมมันตะเป็นผู้ที่ซื่อตรงปฏิบัติตรงไม่มีที่ลับไม่มีที่แจ้งไม่มีต่อหน้าไม่มีลับหลังตรงไปตรงมา คนที่มีความอาถรรพ์ในในความจริงคือซื่อตรงต่อความจริงไม่หลอกตัวเอง สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพสุจริต นะไม่ได้ต้มตุ๋นหลอกลวงไม่ได้โกหกพกลมไม่ได้ทำผิดทำนองคองทำผิดกฎหมาย นะเลี้ยงชีพด้วยความบริสุทธิ์นะ นะ สัมมาวายามะขนขวายในการละบาปอกุศล อะไรที่เราเคยทำผิดพลาดเราจะรู้และเราต้องละ นะสิ่งไหนที่มันทำให้เราผิดพลาดเราจะรู้เองและเราต้องละเอง นะ ละแล้วก็ต้องขนขวายในการรักษาด้วย นะขนขวายในการสร้างเจริญกรรมฐานสร้างบุญกุศลให้มันเกิดขึ้น จนเป็นสัมมาสติไง สติปัฏฐานสี่อานาปานสติเชื่อมโยงความรู้มาสู่กับปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอเนี่ย สัมมาสติ นะ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน อานาปานสตินี่ คือการเชื่อมโยงความรู้มาสู่กับปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอคือระลึกอยู่ในสิ่งที่เป็นเกื้อกูลประโยชน์ที่สุด สิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ที่สุดก็คือปัจจุบัน ก็คือสติเชื่อมโยงมากับปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง เรียกว่าสัมมาสติ สัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่น อย่างเป็นกลาง ใจที่มีความตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นด้วยความเป็นกลางนั่นแหละมันจะหาเหลี่ยมในการชำระความขัดแย้งความเศร้าหมองของใจ ไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวสุดท้ายมันก็จะไปเห็นตรงตามความจริงมันก็จะไปย้อนกลับไปที่สัมมาทิฏฐิ มันก็จะไปเชื่อมโยงกันก็จะกลายเป็นมัคคาปฏิปทาสมบูรณ์เรียกว่ามัคคะสมังคี เมื่อมัคคะสมังคีสมบูรณ์ก็คือการดำเนินการตามดำเนินไปตามศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์แล้วเหมือนเชือกสามเกลียวแล้วกำลังของผู้รู้มีกำลังมันก็จะเห็นแจ้ง อะไรที่มันเป็นทุกข์มันก็จะทิ้งเลยทุกข์ก็จะทิ้งเลยทุกข์ก็จะทิ้งเลย ถ้ามัคคะสมังคีรวมกันสมบูรณ์แล้วนะ อะไรที่มันเป็นความทุกข์ขัดแย้งปุ๊บมันจะทิ้งเลยขัดทิ้ง รู้แล้วละ นะแม้ไม่พูดมันก็เป็น ของคนที่เป็น ธรรมทั้งหลายจึงไม่ใช่การพูด มันเป็นสมบัติของใจของแต่ละคนที่มีอยู่ในหัวใจ ที่มีความแตกต่างกัน นะใครทำใครได้นะนี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ว่าเป็นธงชัย ที่เป็นธรรมจักรที่หมุนกงล้อของพระสัทธรรม คือการทำลายความยึดมั่นถือมั่นคือการทำลายความทุกข์การปล่อยสรรพสัตว์ให้พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นออกจาก วัฏฏะที่น่าสงสารด้วยการประกาศอริยสัจสี่ นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคการหมุนกงล้อของพระสัทธรรมคือหมุนตรงนี้ คือคนที่เห็นตามความจริงก็เลยคลายความสำคัญมั่นหมาย คลายความเห็นคลายความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็เป็นอิสระจากความขัดแย้งที่อยู่ในใจตนนั่นเองไม่ได้ไปเป็นขัดแย้งตรงอื่น ในใจตัวเองขัดแย้งแล้วก็ลอยออกไปได้สละออกไปได้มันก็พ้นจากวัฏฏะที่น่าสงสาร นี่คือการสร้างวัดสร้างที่ใจคน ศาสนาอยู่ที่ใจคน